ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่วรรณวรินทร์ Market Place EP ที่ 72 ค่ะ กับบอสอุ้มวรรณวรินทร์พูนผลฮิรันนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะวันนี้มีทรัพย์สวยๆมาฝากกับทุกท่านนะคะ ทุกๆ EP ที่เกี่ยวข้องกับวรรณวรินทร์ Market Place เรามักจะนำเสนอทรัพย์สวยๆนะคะ ที่เข้ามาฝากกับทางบริษัทของเรานะคะ ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือตัวแทนขายหรือนายหน้านั่นเองนะคะ ให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ดูว่าทรัพย์แต่ละชิ้นที่มาฝากวรรณวรินทร์มีอะไรบ้างนะคะ น่าช้อปปิ้งขนาดไหนค่ะ และวันนี้นะคะพี่อุ้มก็มาเอาทรัพย์สวยๆอีกอันนึงนะคะ มาฝากนั่นก็คือทาวน์โฮมนั่นเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าทาวน์โฮมเนี่ยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยจริงๆแล้วบางคนไม่อยากอยู่ทาวน์โฮมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชอบอยู่บ้านเดี่ยวมากกว่า แต่หลายๆท่านก็มีนะคะที่แบบว่าชอบอยู่ทาวน์โฮมก็ดีกว่าอยู่คอนโดอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีพื้นที่ที่มากกว่านะคะ แล้วก็สามารถจอดรถในบ้านของตัวเองได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะทาวน์โฮมที่อยู่ในโครงการนะคะ จะเป็นทาวน์โฮมที่เนื้อหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าวันหนึ่งนะคะ เราเป็นคนที่ต้องตัดสินใจซื้อทาวน์โฮมที่อยู่ในโครงการ คุณจะเลือกอะไรก่อนล่ะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้ ค่ะ อย่างน้อยนะคะ หลายท่านอาจจะบอกว่าอย่างน้อยก็แบบว่าอยากอยู่บ้านหัวมุมนะคะ หรือว่าอยู่ในบ้านที่ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามของเราอาจจะไม่ต้องมีเพื่อนบ้านที่มาบังอยู่โซนด้านหน้า นั่นหมายความว่าหน้าบ้านนั้นน่ะต้องมีวิวสวยนั่นเองค่ะ และทาวน์โฮมวันนี้ที่พี่อุ้มนำเสนอนะคะ นั่นก็คือทาวน์โฮมเมโทรทาวน์ลากูน่านั่นเองนะคะ ทาวน์โฮมตัวนี้นะคะอยู่ที่ โครงการเมโทรทาวน์แถวห้วยวังนองนะคะ หรือว่าโครงการเดอะลากูน่าโซนห้วยวังนองนั่นเองค่ะ โซนนี้นะคะก็หลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ ถ้าพูดถึงว่าห้วยวังนองเนี่ยเนื้อหอมมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นปอดใหญ่ๆของเมืองอุบลราชธานีเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนนั้นนะคะชอบบรรยากาศตรงนี้นะคะ เนื่องจากอยู่แบบเป็น lake เนาะเป็นห้วยวังนองเนี่ยค่ะ แบบมันมีลมมีอากาศถ่ายเทที่ดี และที่สำคัญนะคะ ห้วยวังนองนั้นมันอยู่ใจกลางเมืองอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ เดินทางไปไหนก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะใกล้โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ ใกล้สนามบินนานาชาติหรือแอร์พอร์ตนั่นเองนะคะ รวมไปจนถึงไปห้างสรรพสินค้าต่างๆ ใกล้โรงเรียนลูกนะคะ ใกล้ โรงพยาบาลที่เป็นเอกชนด้วยนะคะ นั่นคือโรงพยาบาลอุบลรักษ์ก็ใกล้นะคะ เดินทางออกไปไหนก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบายพาสด้วยเหมือนกันนะคะก็สะดวกดีไม่รถไม่ติดด้วยนะคะ นั่นก็คือกลายเป็นว่าหลายๆคนนะคะชอบโซนที่อยู่แถวห้วยวังนองนั่นเองค่ะ แล้วโครงการทาวน์โฮมที่พูดถึงนั่นก็คือโครงการเมโทรทาวน์เดอะลากูน่าเนี่ยก็อยู่โซนที่ติดกันกับห้วยวังนองนั่นเองนะคะ หลังนี้พิเศษยังไงนะคะ หลังนี้นะครับนอกจากราคาที่จับต้องได้นั่นก็คือราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะคะ 1,790,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาที่ไม่แรงเลยนะคะ เป็นราคาที่ ถ้าพูดถึงเราเทียบกับที่ขายกันนะคะ ก็จะเป็นราคาปานกลางนะคะ ราคาที่หลายๆคนเขาก็ตั้งราคานี้กันนะคะ แต่ราคาตัวนี้มันคุ้มตรงที่ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามของบ้านเนี่ยติดกับสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ฝั่งตรงข้ามเวลาเราเปิดประตูบ้านออกไปเนี่ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำของโครงการนะคะ เป็นคลับเฮาส์นะคะ ตามวิดีโอที่เปิดไปให้ดูในตอนแรกนะคะ และทาวน์โฮมนี้นะคะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่ 17.5 17.2 ตารางวานะคะ 17.2 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ 140 เมตรค่ะ ที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้พิเศษยังไง บ้านหลังนี้นะคะ มีการต่อเติมครัวด้านหลังนะคะ แบบเต็มพื้นที่ต่อเติมครัวเต็มพื้นที่ยังไง คือมีทั้งซิงค์ครัวที่สวยงามนะคะ มีพัดลมดูดอากาศหรือฮูดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะ นั่นก็คือครัวเนี่ยเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบทำครัวนะคะ กับครอบครัวของตัวเองบ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะที่มีการต่อเติมนั่นก็คือบริเวณโซนด้านหน้าค่ะ ซึ่งโซนด้านหน้าเนี่ยจะต่อในส่วนของการมุงหลังคาไว้ให้แล้วนะคะ ที่จะเอารถเนี่ยเข้ามาจอดนะคะทำให้ รถของเราเนี่ยแดดไม่ล้วงนะคะ มีการ กันฝนกันแดดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่2อย่างนี้นะคะ มีการต่อเติมเนี่ยก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะคะ เพราะปกติเวลาเราซื้อทาวน์โฮมเนี่ยเราจะต้องมาทำการต่อเติมตกแต่งเนี่ยเพิ่มเติมอีกมากมายนะคะ แล้วอีกอันนึงนะคะที่บ้านหลังนี้มีนั่นก็คือตัวของเหล็กดัดนั่นเองค่ะเหล็กดัดลายสวยมากนะคะลายออกเป็นผีเสื้อเนาะสีขาวนะคะ เหล็กดัดนี่ก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นประตูด้านหน้านะคะ หรือว่าตรงช่องที่เป็นหน้าต่างนี่เขาติดไว้ให้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อุ่นใจได้นะคะ เรื่องของขโมยขโจร จริงๆแล้วเนี่ยโครงการเมโทรทาวน์เนี่ยแบบมีรปภ.เนี่ย 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการความปลอดภัยของเราเนี่ยก็ไปแล้วระดับหนึ่งมากๆแล้วอุ่นใจไปแล้วนะคะ ทางเจ้าของบ้านหลังนี้ยังใส่ใจค่ะ นั่นก็คือติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้เราเรียบร้อย ดังนั้นนะคะ พอเราเข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย จ่ายเงินเพียง 1,790,000 บาทเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะ แล้วในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีแถมให้เราด้วยนะคะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอาจจะเป็นบางส่วนนะคะ อยู่ที่การต่อรองด้วย ถ้าต่อมากๆก็อาจจะไม่ได้แถมนะคะ แต่ถ้าแบบคุยแล้วถูกใจก็อาจจะแถมหมดด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็น่าสนใจนะคะ และตรงบริเวณห้องนอนนะคะ ติดวอลเปเปอร์ไว้ให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นวอลเปเปอร์ที่ห้องนอนหลักนะคะ เหล็กดัดผ้าม่านหลังคาโรงจอดรถที่เป็นส่วนเติมให้แต่ตัวที่มันมีอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นปั๊มน้ำแล้วก็ถังพักน้ำเนี่ยทางบ้านเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 318/108 ค่ะ 318/108 นะคะหมู่บ้านจัดสรรเมโทรทาวน์ 3 ห้วยวังนองเดอะลากูน่าห้วยวังนองอุบลราชธานีนั่นเองค่ะราคาจับต้องได้นะคะ 1,790,000 บาทค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหา ทาวน์โฮมหรือว่าบ้านที่เรารู้สึกว่าราคา 1,790,000 บาทแต่ว่าต้องอยู่โซนห้วยวังนองแล้วก็อยู่ในโครงการบ้านจัดสรรนะคะก็คงจะต้องปฏิเสธบ้านหลังนี้ไม่ได้เลยนะคะว่าเป็นบ้านที่พร้อมแล้วนะคะทั้งราคา 1,790,000 บาทนะคะตัวบ้าน2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะแล้วก็ตัวของครัวเนี่ยมีการต่อเติมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะหลังคาโรงจอดรถด้วยนะคะราคาประเมินพี่อุ้มว่าน่าจะสูงกว่าแน่นอนนะคะน่าจะอยู่ประมาณที่2ล้านหน่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นหลังนี้ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วก็คุณกู้ได้ 100% นั่นหมายความว่าคุณมีเงินทอนแน่นอนค่ะเดอะลากูน่าตัวนี้นะคะหรือเมโทรทาวน์ 3 ห้วยวังนองเนี่ยตรงนี้นะคะตามรูปที่ insert เข้ามานั่นก็คือคลับเฮ้าส์หน้าบริเวณด้านหน้าของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะและบริเวณด้านหน้าของบ้านหลังนี้ก็คือตรงรถที่บริษัทจอดอยู่นะคะรถสีฟ้าแล้วก็มีป้ายพี่อุ้มจอดติดอยู่นั่นเองนะคะ เนี่ยก็คือในจุดที่โครงการบ้านหลังนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศดีค่ะเดินออกจากบ้านปุ๊บเปิดประตูบ้านมาโอ้โหเราไม่ได้ติดใครเลยนะคะไม่มีใครมาบังหน้าเราด้วยนะคะดังนั้นนะคะเป็นเหมือนมีสนามหญ้าส่วนตัวหน้าบ้านเลยว่างั้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ต้องการบ้านหรือว่าทาวน์โฮมที่เดินทางสะดวกด้วยนะคะตัวนี้แล้วก็อากาศดีนะคะอยู่ในโครงการบ้านจัดสรรซึ่งเป็นโครงการที่เรามั่นใจในเรื่องความปลอดภัยได้ด้วยนะคะดังนั้นนะคะหลังนี้น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะบ้านเลขที่ 318/108 นะคะ 318/108 17.2 ตารางวาค่ะ 1,790,000 บาท 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยมากถึง 140 ตารางเมตรนั่นเองค่ะสนใจยังไงนะคะนัดเข้าชมบ้านได้นะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะต้องมีการนัดก่อนเนาะจะได้เป็นความเป็นแบบ เขาจะได้อยู่บ้านมาเปิดบ้านให้เราด้วยนะคะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหรือการจองนะคะเข้ามาชมบ้านได้นะคะทั้งทางโทรศัพท์ก็คือ 093 456 4424 061 4488789 ตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงใต้ลิงก์เราก็จะให้ข้อมูลต่างๆที่วันนี้ที่พี่อุ้มพูดมานะคะอยู่ในใต้ลิงก์ตัวนี้ใต้เม้นต์ตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงตัว map นะคะที่เราสามารถเดินทางไปดูได้นะคะหรือคุณอาจจะ search หาใน Google Map ค่ะคำว่า เมโทรทาวน์ห้วยวังนองนะคะก็จะขึ้นมาเลยนะคะดังนั้นก็สามารถเข้าชมได้นะคะมีการนัดเวลากันก่อนล่วงหน้าแล้วถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วถูกใจนะใช่เลยนะคะอยากจองนะคะจองเพียง 5,000 บาทค่ะเรามีสินเชื่อให้บริการนะคะตรวจสอบวงเงินของคุณค่ะว่า วงเงินของเราเนี่ยผ่านหรือไม่นะคะถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไรค่ะยินดีคืนเงิน 100% นะคะแต่ถ้าผ่านเราก็ดำเนินการต่อและแน่นอนค่ะบ้านหลังนี้ราคาประเมินอยู่ที่2ล้านอัพนะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณซื้อคุณมีเงินทอนแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในตัวของบ้านเมโทรทาวน์หลังนี้นะคะ 318/108 ที่กล่าวมานะคะราคา 1,790,000 บาทนะคะบ้านดีวิวสวยนะคะไม่ติดใครนะคะอากาศโล่งโปร่งสบายคุณภาพยอดเยี่ยมแบบนี้ของแถมพร้อมนะคะ ตัวของการต่อเติมก็พร้อมสำหรับคุณหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะยังรอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะและถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมติดตามเราค่ะวรรณวรินทร์ Marketplace นะคะทุกๆ EP และพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ EP ที่ 73 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ